บริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อปลาที่ทางโคกหนองนาเขตสาทรเราได้ ทำการทดลองเลี้ยง วัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นการรีไซเคิลเป็นกระถางต้นไม้เก่าที่เรา นำมา ซ่อมแซมแล้วก็ อุดรูให้สามารถใช้งานได้ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาสลิด ที่เราเห็นอยู่ อีกบ่อหนึ่งที่กำลังให้อาหารอยู่จะเป็น บ่อ ปลาหมอ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวตักบ่อปลาสลิดให้ดูหน่อยว่าตัวใหญ่ขนาดไหนละเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ ตักปลาสลิดให้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
เพาะพันธุ์พันธุ์ใหญ่
ครับ ในบ่อนี้จะมีทั้งปลาสลิดแล้วก็หอย ที่เราทำการทดลองเลี้ยง อันนี้นี่ตัวปลาครับนี่คือตัวปลาสลิด จากที่เรานำมาจากตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วได้2 นิ้วแล้วก็มีหอยด้วยนะครับเราลองตักได้อีกไหมลองตักขึ้นมาดู อันนี้เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ โอ้อันนี้ได้หลายตัวเลยนี่ครับ จากตัวเท่านิ้วก้อยตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับปลาสลิดเอ้ยไม่ใช่ปลาสลิดใช่ไหม
ใช่สลิด
อ๋อครับจากตัวเท่านิ้วก้อยก็เริ่มตัว จากตัวเท่านิ้วก้อยตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับปลาสลิดเรา อันนี้คือบ่อปลาสลิด เจ้าหน้าที่ ลอง ตักจากบ่ออีกบ่อหนึ่งได้ไหมเป็นบ่อ ตรงนั้นเป็นบ่ออะไรนะครับ
ปลาหมอครับ
บ่อปลาหมอเดี๋ยวเรามาดูบ่อปลาหมอกันที่เจ้าหน้าที่เราทำการทดลองเลี้ยงนะครับ โดยการใช้วัสดุ เก่านำมารีไซเคิลนะครับเป็นถัง กระถางดอกไม้เก่า อันนี้คือปลาสลิดเราที่เลี้ยงไว้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้นะครับปลาสลิดอันนี้คือปลาหมอเราที่เลี้ยงไว้ บริเวณนี้เราทดลองเลี้ยงปลาสองประเภท คือปลาหมอ บ่อหนึ่ง แล้วก็ ปลาสลิดอีกบ่อหนึ่งนะครับ เพื่อ นำมา โอ้อันนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ เพื่อจะได้ประเมินผลว่าสามารถเลี้ยงได้ไหมนะครับ อ๋ออันนี้ตัวใหญ่เป็นปลาหมอใหญ่ที่อยู่ในบ่อของปลาหมอนะครับ ขอบคุณเจ้าที่มากครับ